รีวิว Shanghai Disneyland Hotel ค่ะ เราพัก Toy Story Hotel คืนก่อนหน้า สามารถฝากกระเป๋ามาที่โรงแรมนี้ระหว่างเข้าพักได้นะคะ รับกระเป๋าได้ที่เคาน์เตอร์ตรงข้ามเคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ ระหว่างเช็คอินก็มี character มาให้ถ่ายรูปแต่คิวเต็ม ตอนเช็คอินพนักงานให้เค้กมาสองชิ้นบอกเป็นของขวัญให้เด็กๆค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ห้องเราได้ห้องไม่ไกลมาก ภายในห้องก็ประมาณนี้ เราจองมาในราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า หยวน การบริการหมามารู้สึกว่าพนักงานใส่ใจดูแลดีกว่า Toy Story Hotel ค่ะ กระเป๋าก็เอามาส่งถึงห้องไม่ต้องลากเอง ตู้ตรงนี้เปิดออกมาเป็นเตียงเสริม เครื่องชงกาแฟป๊าป๊าลองชงหอมมากติดใจ ห้องน้ำชักโครกแบบออโต้ ผ้าม่านระบบไฟฟ้า
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ แต่ขมไปนิดนึงชอบ
เราออกจากพักมาประมาณสองทุ่มแล้วก็มาเช็คอินต่อเหนื่อยมากวันนี้ขอพักก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาทานอาหารเช้าเจอพี่มิกกี้กับมินนี่ให้เราถ่ายรูปค่ะ เขาจะมีบัตรคิวให้ที่เคาน์เตอร์หน้าห้องอาหาร บ้านเรารีบถ่ายก่อนทานค่ะ อาหารเยอะเยอะกว่า Toy Story Hotel อาจจะเป็นเพราะราคาที่สูงกว่า โดยรวมดีมากค่ะ อาหารหลากหลายมาม่าถ่ายมาเร็วๆประมาณนี้ค่ะ เกรงใจคนอื่นอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ
เค้กไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เป็นเค้กปลอม มีขนมปังด้วย น้องวาจะกินอะไรคะ น่ารักค่ะ เป็นมิกกี้เมาส์ด้วย ได้ค่ะ ว้ามีขนมปังมิกกี้เมาส์ด้วย อ๋อ ใช่ อาหารดีกว่าเยอะ
น่ากินอะไรอ่ะ
โซบะ อาหารดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย แต่ไม่รู้มีนมข้นหรือเปล่า อ่ะเดินไปค่ะ ซอยมิ้ลค์ไม่เอา คอนเฟก ถั่วต่างๆ มีแซลมอนด้วย พี่นาค่ะ แตงโม
ภายในห้องอาหารประมาณนี้โซนนี้ยังไม่ได้เปิดให้นั่งค่ะ เรานั่งใกล้ๆทางเดินพนักงานเป็นคนจัดให้ ความโชคดีคือใกล้ทางเดินได้โบกมือ bye bye พี่มิกกี้กับมินนี่ด้วยค่ะ เขาเดินกลับพอดี พอทานเสร็จก็ไปว่ายน้ำกันต่อ แล้วก็เช็คเอาท์ไปพักที่ถนนหนานจิงกันต่อก่อนบินกลับไทยค่ะ